นายแพทย์พงษ์ศักดิ์ธรรมทัตอารี ชื่อของนายแพทย์พงษ์ศักดิ์ธรรมทัตอารี เริ่มเข้ามาอยู่ในความสนใจของนักลงทุน นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่เข้าไปเก็บหุ้น ไอ ที หรือบมจ. ไอ ที ซิตี้ จนกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับสองของบริษัทในขณะนั้น ก่อนจะตามมาด้วยการเป็นผู้ถือหุ้นติดอันดับท็อป สิบ ในหุ้นอีกหลายตัว จนได้รับการขนานนามว่าเป็น VI ใจกล้ามือหนัก ถึงแม้สไตล์การลงทุนของหมอพงษ์ศักดิ์จะใจกล้าและมือหนักขนาดไหน แต่ก่อนซื้อหุ้นทุกครั้งต้องมีเหตุผลที่ดีรองรับเสมอ ด้วยการวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน ว่าราคาเหมาะสมหรือไม่ ราคามีโอกาสไปต่อหรือไม่เพราะอะไร พูดง่ายๆ ถ้าจะลงทุนหุ้นตัวไหนก็ต้องศึกษาบริษัทนั้นให้ลึกซึ้ง ถ้าย้อนมาดูจุดเริ่มต้นของหมอพงษ์ศักดิ์จากคุณหมอต่างจังหวัดเจ้าของคลินิกเสริมความงามพงษ์ศักดิ์คลินิก และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หมอพงษ์ศักดิ์ผันตัวเองเข้าสู่ตลาดหุ้นด้วยเงินก้อนแรกหลักร้อยล้านบาท ลงทุนตามรอยนักลงทุนหุ้นคุณค่ารุ่นพี่ๆ มาวันนี้กลายเป็นนักลงทุนหุ้นคุณค่าแถวหน้าคนหนึ่งของวงการหุ้นไทย เกือบเป็นเด็กวิศวะสู่เด็กแพทย์ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเก้า เป็นวันที่เด็กชายพงศักดิ์ถือกำเนิด เป็นคนที่สองจากพี่น้องทั้งหมด แปด คน เขาเติบโตขึ้นมาจากครอบครัวฐานะปานกลาง โดยคุณพ่อเป็นพ่อพิมพ์ของชาติ คุณแม่ทำอาชีพค้าขาย และจากเด็กเรียนเก่งจึงกลายมาเป็นความหวังของครอบครัว เด็กชายพงศักดิ์สอบเทียบได้ตั้งแต่เรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่ และสอบติดคณะวิศวกรรมศาสตร์ แต่คุณพ่อและคุณแม่ต้องการให้เรียนแพทย์ เขาจึงกลับมาเรียนชั้นม.ปลายใหม่ แล้วสอบเข้าเรียนคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เหตุผลที่ทางบ้านต้องการให้เรียนแพทย์ เพราะมองว่าเมื่อจบมาก็มีงานรองรับทันที เป็นอาชีพที่มั่นคง และให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า โดยเขาเลือกเรียนแพทย์สาขาวิชาหูคอจมูก และเมื่อเรียนจบก็เปิดคลินิกหูคอจมูก ซึ่งก็สร้างรายได้ดีตามที่คิด อย่างไรก็ตาม หมอพงศักดิ์ทำงานได้ราวสองปี ก็เริ่มมองหาโอกาสใหม่ ว่ามีสาขาอื่นที่สามารถสร้างรายได้ได้มากกว่าหรือไม่และพบว่าสาขาเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยหรือ Cosmetic Medicine ในต่างประเทศกำลังเป็นที่นิยมจึงเริ่มหาข้อมูล จากนั้นก็หาเวลาว่างบินไปอบรมคอร์สสั้นๆที่ต่างประเทศ และเมื่อเห็นว่าสาขานี้มีแนวโน้มสดใสจึงศึกษาอย่างจริงจัง กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตัดสินใจเปิดคลินิกความงามพงศักดิ์คลินิกสาขาแรกที่จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของภรรยา เนื่องจากธุรกิจความงามได้รับความนิยมมานานในต่างประเทศ ทำให้เทรนด์ธุรกิจนี้เริ่มเข้าสู่ประเทศไทย สังเกตจากผู้เข้ามาใช้บริการ พงศักดิ์คลินิกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หมอพงศักดิ์จึงเริ่มขยายสาขาจากแถบภาคตะวันออก และเมื่อความต้องการใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็ขยายสาขาไปทั่วประเทศ และเป็นคลินิกที่ขยายสาขาเร็วมากแห่งหนึ่ง เพียงแค่ เจ็ด ปี พงศักดิ์คลินิกมีสาขารวมทั้งสิ้น สี่สิบเก้า สาขา ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ธุรกิจคลินิกความงามได้รับผลกระทบแต่ไม่มาก ที่สำคัญความต้องการใช้บริการฟื้นตัวค่อนข้างเร็ว ผลที่ตามมาจึงหนีไม่พ้นสถานการณ์การแข่งขันของตลาดคลินิกความงามที่กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง โดยหลังจากเศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัวจากวิกฤตเศรษฐกิจ ธุรกิจความงามทั้งการขยายสาขาของผู้ประกอบการรายเดิม และผู้เล่นรายใหม่เกิดขึ้นราวกับดอกเห็ด กระจายตัวทั่วทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดประกอบกับห้างสรรพสินค้าต่างปรับพื้นที่สลับสินค้าเครื่องสำอาง รวมถึงโรงพยาบาลเอกชนก็เร่งเปิดแผนกเพื่อความงามและผิวพรรณ สะท้อนให้เห็นว่าพฤติกรรมการรักสวยรักงามไม่ได้จางหายไปตามภาวะถดถอยของเศรษฐกิจ ตรงกันข้ามกลับมีความต้องการบริการเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เริ่มเดินบนเส้นทางใหม่ ขณะที่แผนการดำเนินธุรกิจหลังวิกฤตเศรษฐกิจของหมอพงศักดิ์คือตั้งเป้าเปิดคลินิกให้ได้ หนึ่งร้อย สาขา ช่วงเวลาเดียวกันก็ได้เริ่มสนใจลงทุนหุ้น จากการอ่านหนังสือตีแตก กลยุทธ์การเล่นหุ้นในภาวะวิกฤต เขียนโดย ดอกเตอร์นิเวศ เหมวชิระวรากร ทำให้เริ่มเปิดใจกับการลงทุนหุ้นมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม เป้าหมาย หนึ่งร้อย สาขานับจากนี้ไปไม่ได้ง่ายเหมือนเดิม เมื่อธุรกิจคลินิกความงามเผชิญกับการแข่งขันรุนแรง และไม่มีทีท่าจะลดน้อยลง สังเกตจากมีทั้งผู้ที่อยู่รอด และคลินิกปิดตัว จากสถานการณ์ดังกล่าว หมอพงศักดิ์เริ่มทบทวนเส้นทางเดินชีวิตตัวเอง ว่าจะเลือกขยายคลินิกตามแผนเดิม หรือจะลองเดินเส้นทางใหม่ด้วยการลงทุนหุ้น ผมถามตัวเองว่าเราควรเริ่มลงทุนได้แล้วหรือยัง เหตุผลที่หมอพงศักดิ์เริ่มถามตัวเอง เพราะผลตอบแทนจากธุรกิจคลินิกความงามเริ่มลดลง จากเดิมที่ระยะเวลาคืนทุนเร็วมาก ราว สามถึงหก เดือน จึงเร่งเปิดสาขาเท่าที่จะทำได้ แต่ต้องแลกด้วยวัฏจักรธุรกิจ ถือว่าสั้นมาก เพราะว่าภัยคุกคามในการเข้าสู่ตลาดต่ำมาก โดยมีเงินทุน ห้า ล้านบาทก็สามารถเปิดคลินิกได้ ที่สำคัญเมื่อหมอลาออกเพื่อไปเปิดคลินิกของตัวเอง ก็จะดึงลูกค้าตามไปด้วย ลูกค้าติดหมอมาก มากกว่าติดคลินิก สมมุติว่าหมอมีสัญญาอยู่กับเราสองปี เมื่อหมดสัญญาก็ไปเปิดคลินิกของตัวเอง ลูกค้าก็จะตามไปครึ่งหนึ่ง จากการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น ทำให้ธุรกิจคลินิกความงามมีระยะเวลาคืนทุนยาวนานขึ้นถึง สี่ถึงห้า ปี โดยสาขาสุดท้ายของหมอพงศักดิ์คือสาขาที่ สี่สิบเก้า ต้องใช้เวลาคืนทุน ห้า ปี ผมลงทุน ห้า ล้านบาท ได้เงินคืนอีก ห้า ปีข้างหน้า ซึ่งยังไม่ได้กำไรเลย ด้วยสถานการณ์ดังกล่าว หมอพงศักดิ์จินตนาการว่าถ้านำเงิน ห้า ล้านบาทไปลงทุนในหุ้น ห้า ปี มีโอกาสงอกเงยได้ถึง สิบ ล้านบาท แล้วเราจะเหนื่อยกับการธุรกิจคลินิกไปอีกทำไม จากประโยคดังกล่าวจึงตัดสินใจนำเงินเก็บจำนวนหนึ่งที่เตรียมไว้สำหรับขยายสาขาคลินิก รวมกับเงินถอนเงินลงทุนในตราสารหนี้ นำไปเปิดบัญชีซื้อหุ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จะว่าไปแล้ว หมอพงศักดิ์มีความพร้อมกับเส้นทางเดินใหม่พอสมควร เพราะนอกจากศึกษาจากหนังสือตีแตก ก็ยังได้ความรู้ผ่านหนังสือของวอร์เรน บัฟเฟตต์และปีเตอร์ลินช์ แต่เนื่องจากจังหวะตลาดหุ้นไทยช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน จากช่วงต้นปี ดัชนีซื้อขายระดับ สามร้อยเจ็ดสิบ จุด ก็ไต่ระดับขึ้นต่อเนื่อง และจบปีที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง จุด หมอพงศักดิ์จึงรอดูสถานการณ์ กระทั่งปีถัดมาตลาดหุ้นไทยเริ่มลดความร้อนแรง โดยดัชนีซื้อขายเฉลี่ยต่ำกว่า เจ็ดร้อย จุด จึงตัดสินใจเริ่มต้นซื้อขายหุ้นเป็นครั้งแรกในชีวิต แน่นอนว่าเมื่อเป็นเส้นทางใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคย หมอพงศักดิ์จึงเริ่มต้นการลงทุนด้วยความระมัดระวังและยังไม่เต็มตัว โดยใช้ประสบการณ์ในฐานะนักธุรกิจเพื่อวางกลยุทธ์ลงทุน คือมองการลงทุนหุ้นเหมือนการเปิดคลินิกความงาม ถ้าต้องการเห็นเงินลงทุนงอกเงยเติบโตก็ต้องใช้เวลาพอสมควร ดังนั้นหุ้นที่เลือกลงทุนจึงเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่น ธุรกิจโรงไฟฟ้า สาธารณูปโภค และธนาคารพาณิชย์ ทุ่มทั้งชีวิตบนวิกฤตซับไพรม์ นับตั้งแต่หมอพงศักดิ์โลดแล่นในตลาดหุ้น ดูเหมือนว่าผลตอบแทนจะยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ ปัจจัยสำคัญมาจากสถานการณ์และราคาหุ้นเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ไซด์เวย์ โดยดัชนีหุ้นไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซื้อขายระหว่าง หกร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ จุด จนกระทั่งช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดัชนีวิ่งทะลุ แปดร้อย จุด และปิดเหนือ เก้าร้อย จุดได้ในเดือนตุลาคม ทำให้นักลงทุนมองว่าตลาดเปลี่ยนกำลังเป็นขาขึ้นอีกครั้ง แต่แล้ววิกฤตซับไพรม์ก็ได้ปะทุขึ้น และตลาดหุ้นก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน โดยดัชนีเริ่มปรับลดลงตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และลดลงสู่จุดต่ำสุดที่ระดับ สามร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งห้า จุด ในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน จากผลงานเสมอตัวเมื่อเกิดวิกฤตซับไพรม์ ผลตอบแทนจากการลงทุนหุ้นของหมอพงศักดิ์ขาดทุนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสถานการณ์เริ่มไม่เป็นใจ หมอพงศักดิ์จึงทบทวนตัวเองกับเส้นทางเดินนี้ว่าจะกลับไปมุ่งมั่นกับธุรกิจคลินิกความงามหรือไม่ คำตอบที่ได้คือถ้ายังเลือกเส้นทางลงทุนก็ต้องหาความรู้และทุ่มเทมากขึ้นอีกหลายเท่า และเมื่อเลือกที่จะเดินเส้นทางใหม่ต่อ จึงตัดสินใจขับรถจากระยองเข้ากรุงเทพเพื่อฟังสัมมนาอบรมการลงทุนหุ้นกับผู้ที่มีประสบการณ์ด้านการลงทุนหุ้นคุณค่าอย่างต่อเนื่อง จากความรู้ที่ได้รับพบว่าเส้นทางสายนักลงทุนหุ้นคุณค่าเต็มไปด้วยอนาคตที่สดใส ขณะเดียวกันมองว่าถึงแม้เป็นช่วงวิกฤต แต่ก็มีโอกาสให้ไขว่คว้า หมอพงศักดิ์จึงปรึกษาภรรยากับความจริงจังบนเส้นทางเดินใหม่ เมื่อทั้งคู่ตกผลึกจึงตัดสินใจนำเงินที่มีครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งอยู่ในรูปของอสังหาริมทรัพย์ ที่ว่านี้ไปลงทุนในหุ้น ผมอ่านหนังสือเรื่องการลงทุน ห้าหก ปี มั่นใจว่าถ้ามองกันยาวๆ ตลาดหุ้นจะให้ผลตอบแทนราว สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และข้อดีของการลงทุนคือเหนื่อยและเครียดน้อยกว่าการบริหารคลินิก ที่แต่ละวันต้องตัดสินใจกว่า สิบ ครั้ง และถ้ามองแค่ผลตอบแทน ผมไม่ลังเลที่จะเข้ามาเป็นนักลงทุน เมื่อเลือกเส้นทางนักลงทุนแล้ว หมอพงศักดิ์ก็เริ่มทยอยขายกิจการคลินิกความงามให้กับผู้ที่สนใจ ผมบอกพนักงานว่าถ้าใครอยากทำธุรกิจบอกได้เลย ผมขายให้ ซึ่งปัจจุบันเหลือคลินิกที่เปิดให้บริการภายใต้ชื่อ พงศักดิ์คลินิก เก้า สาขาทั่วประเทศ ยึดการลงทุนซูเปอร์สต็อก ถ้าพูดถึงสไตล์การลงทุน หมอพงศักดิ์จะใช้ปัจจัยพื้นฐานในการคัดเลือกหุ้น และหุ้นทุกตัวที่อยู่ในพอร์ตล้วนเป็นหุ้นซูเปอร์สต็อก ซึ่งในความหมายของหมอพงศักดิ์คือหุ้นเติบโตมั่นคง ผมคิดแบบสไตล์คนทำธุรกิจ คือธุรกิจไหนที่จะเติบโตได้ระยะยาว สามถึงห้า ปี ก็จะลงทุนในธุรกิจนั้น หมอพงศักดิ์จะให้ความสำคัญในการคัดเลือกหุ้นซูเปอร์สต็อก เริ่มจากธุรกิจที่มีความสามารถในการแข่งขันอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน ต้องมี Economy of Scale ที่ได้เปรียบเหนือคู่แข่ง ต้องมีเครือข่ายในการทำธุรกิจที่แข็งแกร่ง และมี Switching Cost นอกจากนี้ก็วิเคราะห์ด้วย Five Force Model เพื่อดูขีดความสามารถทางการแข่งขันด้วย ดังนั้น หุ้นซูเปอร์สต็อกของหมอพงศักดิ์จึงเต็มไปด้วยธุรกิจที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำ แต่มีความสามารถในการทำกำไรระยะยาวที่ดี เช่น ซี พี โอ บมจ. ซี พี โอ Home Pro บมจ. Home Product Center หรือ ซี พี เอ็น บมจ. เซ็นทรัลพัฒนา โดยใช้กลยุทธ์ทยอยซื้อ อย่างไรก็ตาม จากการเข้ามาลงทุนในช่วงวิกฤตซับไพรม์ หมอพงศักดิ์กังวลใจอยู่บ้างเหมือนกัน เพราะได้รับผลขาดทุนเมื่อซื้อหุ้นแล้วราคาปรับลดลง ที่สำคัญถ้าเทียบกับวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มองว่าอาจใช้เวลานานหลายปีกว่าตลาดหุ้นจะฟื้น แต่อีกมุมมองหนึ่งกลับมองว่าวิกฤตเป็นโอกาสที่ทำให้ได้ซื้อธุรกิจที่ดีในราคาที่เหมาะสม ประกอบกับไม่ได้ทุ่มเงินก้อนเดียวเพื่อซื้อ ทำให้เบาใจได้ว่าถ้าขาดทุนก็ขาดทุนจำกัด